ครับโอ้ก็ดีใจครับได้มาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งครับ จริงๆก็แบบว่ามีแอบแวบๆเจอกันบ้าง
เออ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นงานชิ้นใหญ่ที่มีโอกาสได้มาเจอน้องอีกครั้งดดีใจครับ
เออ เออจริงๆด้วยอืม
เออละฮะ
เฟิร์นดีใจมั้งไหมฮะ
ดีใจมากเลยค่ะพี่โอ
อ๋อ
จริงๆค่ะ ก็อย่างที่บอกว่า ก็ ต้องขอบคุณพี่โอตั้งแต่แบบภาพยนตร์เรื่องแรกๆแล้วมาวันนี้ก็ไม่รู้ไม่เคยพูดกับพี่โอเหมือนกันว่าเออพี่โอช่วยหนูเยอะมากตั้งแต่สิ่งเล็กๆแล้ว
เออ
ไม่ไม่เคยมีโอกาสได้มาเจอกันในภาพยนตร์อีก ก็เรื่องนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะดีใจ
ด้วย feel กันแบบพอกลับมาเจอกันมันต่างไหมคะน้องน้ำกับพี่ชนสมัยนู้นกับตอนนี้ มันต่างกันไหมด้วยนิสงนิสัยที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็
หรือความสวยงามที่เกิดขึ้น
ดีๆนะพี่โอ
เฟิร์นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สวยขึ้นเยอะเลย จากตอนที่เจอตอนนู้นนะฮะ
ตอนนั้นมันดำมาก
ใช่ตอนนั้นน่ะนานละแต่ว่าคือก็คือดีใจแหละครับ โดยรวมก็คือดีใจแล้วก็เป็นเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ผมก็ตื่นเต้นครับที่ที่จะได้ร่วมงานกับน้องในในชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
กลับมาทวงบัลลังก์คู่จิ้นในตำนานเลยไหม
เออ
โอ้โห
โอ้ยก็ไม่กล้าขนาดนั้นนานเหลือเกินเนาะพี่โอเนาะ
ใช่ครับ
ก็ดีใจค่ะที่แฟนๆแฟนๆอยากดูแฟนๆรอให้กลับมาเจอกัน ก็นี่ก็เป็นโอกาสที่ดี ก็ดีใจกับเราโอกาสนี้ค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมารู้ไหมว่าแฟนคลับเขาลุ้นคู่เราเหมือนกันหมายถึงว่าผลงานอะไร
ก็รู้ส่วนใหญ่จะเช็คแบบเช็คมาเรื่อยๆเลยนะ อยากให้มีหนังคู่กันเงี้ยด้วยจังหวะด้วยโอกาสหลายๆอย่างเนาะเราก็มาลงที่เรื่องนี้กัน
ใช่ครับ
อ่าคิดว่าเป็นยังไงบ้างจะกลับมาร่วมงานอีกรอบเราต้องแบบพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนอะไร
พูดคุยกันมากน้อย คือผมกับน้องเฟิร์นก็คือคุยกันได้ปกติอยู่แล้วครับ คือหมายถึงว่าแบบคุยกันได้ครับปรึกษาหารือกัน
เออ
ใช
ได้ครับผมใช่
่
เรื่องเฟิร์นล่ะครับแบบว่าพี่โอเด็กลงไหม
พี่โอพี่โอไม่เคยแก่ขึ้นเลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าคนจะกังวลเรื่องแบบเป็นไซไฟเป็นอะไรอย่างงี้มากกว่าที่มันใหม่สำหรับเราสองคนก็จะคุยพี่โออ่านบทยังหนูว่ายากเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะแบบตื่นเต้นไปในเชิงแบบบทอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ไม่ได้ไม่ได้กดดันใช่ไหมว่าคนจะคาดหวังคู่เราระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในภาพยนตร์
คนว่ามันมันมันเลยเรื่องคู่จิ้นเรื่องอะไรไปเยอะแล้ว เรื่องเรื่องเทคนิคใหม่ๆ เรื่องประสบการณ์ใหม่ๆของพวกเราสองคนมากกว่าค่ะที่มันแบบน่าเป็นห่วง
อืมอย่างอย่างนอกจากแฟนชาวไทยที่เขารอแล้วต่างชาติเขาก็รอกันเยอะมากเลยเขามีแบบทวิตทวิตด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบดีใจที่ได้กลับมาเจอกัน
อุ้ยขอโทษค่ะ
ครับ
ได้เห็น feedback ต่างชาติบ้างไหมคะ
ก็เห็นนะครับ เห็นเขาลงโพสต์อะไรเงี้ยครับ ว่าว่าสิบปีแล้วอะไรเงี้ยครับ เออเราก็เอ๊ะเร็วเหมือนกันครับพี่สิบปี อืม
จริงๆตั้งใจให้มันเป็นแบบว่าสิบปีพอดีไหมคะหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญมากกว่าครับ
เออหรือว่าเออแต่ก็เป็นเลขที่สวยงาม
เลขที่นานมาก
ครับผม
เอาจริงๆด้วยความที่แบบมีแฟนคลับติดตามคู่เราเยอะไงคิดจะจัด fan meeting คู่กันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตอบแทนแฟนคลับหรือแบบเออให้แฟนคลับแบบชื่นใจสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ถ้าเกิดว่าทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้เยอะๆแล้วกระแสตอบรับดีก็เป็นไปได้ค่ะ
ยัง
อย่างที่เฟิร์นอ่านบทแล้วบอกว่าเฮ้ยมีความกังวลนิดนึงเพราะเป็นไซไฟเราเห็นความน่าสนใจในบทยังไงอะคะ
ก็ทุกอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เฟิร์นไม่เคยเล่นแนวนี้เลย แล้วก็ใหม่มาก แล้วก็อยากรู้ว่าเทคนิคเขาทำยังไง มันจะถ่ายทำกันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเฟิร์นว่ามันก็ใหม่มากกับกับกับภาพยนตร์ไทยด้วยอะไรเงี้ย ตัวเราก็เออได้ลองอะไรแบบนี้เป็นโอกาสที่ดี และยังได้ร่วมงานกับพี่โอด้วยก็ต้องรีบรับเลยค่ะ
โอ้ก็ไซไฟเรื่องแรกไหมคะ
เหมือนกันฮะก็รู้สึกว่ามันก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็เอ่อก็กังวลเหมือนกันครับ ในเรื่องของเอ่อ character อะไรเงี้ยครับ ก็ต้องคุยกับผู้กำกับอะไรเงี้ยครับผม
ก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะเร็วๆน่าจะไปปีนี้หรือเปล่า
ครับผม
ปีหน้า
ปีนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับพี่
ไม่แน่ใจแต่ว่าอยากกำลังจะ
ผมวันนี้ก็ได้เริ่มมาบวงสรวงกันครับก็ ยังวันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีการแบบอ่านบทกันต่อด้วยครับ
ใช่
เป็นไงครับประสบการณ์เข้ามาร่วมร่วมทำงานอีกครั้งหนึ่งหลายคนโอ้โหเห็นตั้งแต่ภาพภาพยนตร์เรื่องที่แล้วนะ
ครับก็นานแล้วครับไม่ได้เจอใบเฟิร์นครับสิบปีได้ครับก็ดีใจครับได้มาร่วมงานกับน้องอีกครั้งหนึ่งครับ
สิบปีแล้วมั้ง
อาถามผู้จัดนิดนึงครับบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ
คือเอ่อเรื่องเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นหนังแนวเอ่อ modern love story อะนะคะคือจะเป็นจะเป็นหนังอนาคตเกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นอะไรที่คิดว่าน่าจะค่อนข้างฉีกวงการหนังในเมืองไทยนะคะ ค่ะ
เห็นว่า production ก็แบบว่าจัดเต็มเหมือนกันเพราะว่ามีความไซไฟเข้ามาด้วย
ใช่แล้วเราจะมีใช่ค่ะก็คือทางทางทางคุณสเตฟานเขาจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อ ความสามารถ ที่ที่ที่เด่นในทางเกี่ยวกับเอ่อเอ่อไซไฟอะค่ะ visual effect
ทำไมถึงเป็นมาริโอกับใบเฟิร์นครับ
เพราะว่า คู่นี้เนี่ยคือเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ chemistry เขามีแล้วแล้วแล้วมันดีอะค่ะ ทางเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบทางทางเอ่อทางที่เขาลงทุนคนที่เขาทำอะไรกันอย่างเงี้ยมีความคิดเห็นว่าสองคนนี้น่าจะเหมาะกับเรื่องนี้ค่ะก็เลยคิดว่า น่าจะออก
เฟิร์น character เป็นยังไงคะ character
เป็นยังไงครับ
ด้วยนะคะเอ่ออาจจะยังเล่าได้ไม่มากค่ะ แต่บอกเอาเอาตัวดีกว่าว่าเป็นครั้งแรกเลยกับภาพยนตร์แนวนี้ แล้วก็ดีใจกับการกลับมาร่วมงานกับพี่โออีกครั้งหนึงด้วยตอนที่บอกว่าเป็นสิบปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะน่าจะถูกใจนะเพราะมันใหม่มากสำหรับแบบแม้กระทั่งพวกเราเองด้วยก็ตาม
พี่โอล่ะคะ
พี่โยล่ะครับ
character ประมาณไหน
character เป็นไง
character ครับโอ้ก็เอ่อยังบอกไม่ได้เยอะครับพี่ก็ยังเปิดไม่ได้ครับ แต่ก็เอ่อเท่าที่อ่านบทมาก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็แบบดีใจอย่างที่น้องใบเฟิร์นบอกไม่ได้ร่วมงานกันมานาน แล้วก็ครั้งนี้ก็ผมว่าเป็นเป็นเป็นบทที่แบบเราชอบอะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำแบบจะทำให้เต็มที่ครับ
พี่เดวิดล่ะครับ
ครับผม
เรื่องเป็นยังไงบ้างครับ
เออในเรื่องราวเนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับว่าเราพูดอะไรมากไม่ได้เนาะมัน top secret มันคือความลับครับ เอ่อแต่ว่าครั้งแรกที่ผมได้อ่านบทเนี่ย ผมวางบทไม่ได้เลย มันสนุกมาก ถ้าว่าจะให้เราตีนิยามว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นแบบไหนเนี่ย มันคือ rom-com ก็คือ romantic comedy นะครับ เอ่อมีความเป็นไซไฟแล้วก็มีแอคชั่นเข้ามาผสมด้วย แล้วก็มีการเล่าเรื่องราวที่มันไปในเชิงที่แบบโอเค ถ้าหากว่าเราดูบทแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่ามันมีจุดซ่อนเร้นมันมีสิ่งที่มันทำให้เราลุ้น มันมีเคมีของตัวตัวพระนางเอ่อแล้วก็มันมีตัวละครอื่นๆที่มันเข้ามาแทรก ซึ่งทำให้มันเป็นการเติมรสชาติให้กับหนังนะครับ ให้กับเรื่องราว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอ่านเสร็จปุ๊บเอ่อคุณสเตฟานก็ก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องนี้เนี่ย I กำกับนะ แต่ว่าเรา I ไม่รู้จะสื่อสารกับนักแสดงยังไงดี เพราะว่าเรื่องเรื่องเขาจะถนัดทางเรื่องกำกับภาพทางเรื่อง Visual Effect และหน้า ซี จี เขาก็เลยเชิญผมมาร่วมกำกับกับเขาฮะก็เลยได้มีโอกาสมามากำกับเนี่ยฮะครับ
ภาพที่ออกมาจะออกมาแนวแบบเอ่อหนังต่างประเทศเลยไหมครับพี่
ภาพที่ออกมาจากมันแนวต่างประเทศไม่ต้องถามคุณสเตฟานสเตฟาน they're asking if the uh, the visuals
ใช่ใช่
<laughs> they're asking if the visuals are they going to represent more of like a Western feel to it, or is it going to be more of like a Thai feel to it?
Western.
อ่าโอเค ครับจะเป็นแนวตะวันตกนะฮะจะเป็นแนวครับ ทางทางฝั่งนู้นมากกว่าฮะครับ
ก็จะได้ดูกันเนาะครับ อยากให้ฝากกันนิดนึงครับ จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงครับผม
ก็คือนะตอนนี้เนี่ยเอ่อเราวางแผนเอาไว้อะนะคะ ยังไม่ได้fix วันที่แน่นอนแต่คิดว่าประมาณต้นปีหน้าน่าจะออกฉายในโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยทั่วประเทศนะคะ ยังไงก็ติดตามฝากรบกวนติดตามชมด้วย นะคะด้วยน้อง
โอเคขอบขอบพี่โย
อ่า
ครับ
ฝากพี่ว่าเป็นฝากนิดนึงครับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Laser Candy ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เริ่มถ่ายครับ ยังไงก็ฝากติดตามครับคงอีกสักพักหนึ่งครับผม